สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เสี่ยงซื้อระยะสั้นเมื่อราคาลงมายังโซนทองบาทละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัดขาดทุนหากราคาหลุดกรอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ และจำเป็นต้องพิจารณาค่าเงินบาทประกอบการลงทุน สำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำมีแรงขายลงมาอย่างรุนแรง เบื้องต้นลงมาใกล้ถึงแนวรับทองบาทละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ อาจเกิดแรงดีดตัว แต่หากไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ จะเกิดแรงขายกดดันลงมาอีกครั้ง ราคาทองคำสัปดาห์นี้ปรับตัวลดลง สามสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยไม่สามารถยืนเหนือทองบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ ราคาทองคำถูกกดดันอย่างหนัก จากการร่วงลงของราคาน้ำมัน ซึ่งราคาน้ำมันในตลาดโลกร่วงลงต่ำที่สุดในรอบ สี่ ปี ภายหลังจากผลการประชุมของโอเปกนั้น คงโควต้าเพดานการผลิตน้ำมันดิบไว้ที่ สามสิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน ขณะที่ผลการลงประชามติของสวิตเซอร์แลนด์ ในประเด็นการถือครองทองคำสำรองของธนาคารกลางสวิสระบุว่า ประชาชนส่วนใหญ่ปฏิเสธข้อเสนอ ในการเพิ่มทองคำสำรองของธนาคารกลาง กดดันให้ราคาทองคำดิ่งลงทำจุดต่ำสุดที่บริเวณทองบาทละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงเช้านี้ สำหรับกองทุน เอส พี ดี อาร์ ได้ลดการถือครองทองคำตลอดทั้งสัปดาห์ ลงอีก สามจุดสองแปด ตัน แสดงถึงมุมมองที่ไม่สดใสนักในตลาดทองคำ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มีสี่รายการ หนึ่ง เวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาที มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตอิตาลี สอง เวลาสี่โมงเย็น มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตยุโรป สาม เวลาสามทุ่มสี่สิบห้านาที มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตสหรัฐ และ สี่ เวลาสี่ทุ่ม มี ไอ เอส เอ็ม เปิดเผยดัชนีภาคการผลิตเดือนพฤศจิกายนสหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ